สวัสดีค่ะ บุ๋มเจ้าของแบรนด์ Secret Me นะคะ วันนี้บุ๋มจะมาบอกเคล็ดลับที่หลาย ๆ คนส่งคำถามเข้ามาถามกันเยอะมาก ๆ เลยว่า บุ๋มมีเคล็ดลับอะไรนะคะทำให้ผิวกายสวยขาวใสไปไหนเหมือนเปิดไฟนีออนติดตัวตลอดเวลานะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า สมัยก่อนบุ๋มประกอบเป็นอาชีพแม่ค้าขายของตลาดนัดขายเสื้อผ้านะคะ ต้องตากแดด ตากลม ตากฝน เวลาตั้งล็อกเนี่ยก็ต้องตั้งกลางแดดจ้าๆนะคะทำให้ผิวเนี่ยมันคล้ำมันเสียมากๆเลยประกอบกับเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ดี โดนมดกัดยุงกัด อะไรนิดๆหน่อยๆก็คันคันเสร็จแล้วก็เกาเกาเสร็จแล้วก็จะเป็นหนอง แล้วก็ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ เป็นหนักจนแบบ เพื่อนแล้วก็แฟนนะคะทักเลยว่าแบบบุ๋มเปลี่ยนไปมากดูโทรมไปมาก เพราะว่าผิวเราเนี่ยมันโดนแดดโดนลมเยอะ จนวันหนึ่งนะคะ ได้มาเจอครีมตัวหนึ่งได้แก่ครีมไพตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนแรกต้องขอบอกไว้เลยว่าไม่ได้หวังผลเลยว่า ใช้ไปแล้วเนี่ยผิวมันจะขาวใสอะไรไหมเพราะว่าเจ็บมาเยอะบอกตามตรงว่าเจ็บมาเยอะ แต่ก็ตัดสินใจลองลองดีกว่าไม่ลอง พอลองไปปุ๊บเนี่ยทาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าค่ะอ๋อลูกค้าเสื้อผ้าค่ะ ทักเลยว่าบุ๋มไปทำอะไรมาทำไมผิวถึงขาวขึ้น แล้วบุ๋มก็บอกไป หลังจากนั้นนะคะ ก็ขายมาตลอดขายมาตลอด จนปีนี้เข้าปีที่ 11 แล้วนะคะ ขายไพตัวนี้มาเป็นปีที่ 11 แล้ว บอกว่าสรรพคุณของครีมไพตัวนี้เด็ดมากๆเลยนะคะ นอกจากจะช่วยฟื้นฟูผิวดำแห้งกร้านให้มาขาวใสแล้วนะคะ ผู้ที่มีปัญหาผิวแตกลายไม่ว่าคนอ้วนคนท้อง คุณแม่หลังคลอด คุณแม่ก่อนคลอด ทาได้เลย เพราะว่าครีมไพตัวนี้จะไปช่วยลดเลือนผิวแตกลาย ใครที่มีรอยแผลเป็นเยอะๆน้ำเหลืองไม่ดี โดนอะไรนิดอะไรกัดหน่อยนะคะ ก็เป็นรอยแผลเป็นแนะนำให้ทาได้เลย เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกที่ใช้นะคะ และทาสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวันนะคะ จะช่วยให้ผิวกายขาวกระจ่างใสและที่สำคัญคือปลอดภัย สวยผิวใสสุขภาพดีปลอดภัยนะคะไร้สารอันตรายทุกชนิดต้องครีมไพซีเคทมีตัวนี้เลยค่ะ